สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับแอมอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะแอมจะมาพูดถึงของถูกและดีชิ้นหนึ่งนะคะ ซึ่งแอมคิดว่าเพื่อนๆทุกคนเนี่ยต้องมีติดอยู่กับบ้านแน่นอนนะคะนั่นก็คือนี่เลย น้ำเกลือเช็ดแผลนั่นเองนะคะ ซึ่งของที่แอมใช้นะคะจะเป็นของ Clean and Care นะ จะมีขายแบบตามร้านขายยาอะไรอย่างนี้นะคะ ราคาก็ไม่ได้แพงนะ อย่างขวดใหญ่นะคะ ห้าร้อยมิลลิลิตร เนี่ยราคาอยู่ประมาณ ห้าสิบ บาทนะคะก็ไม่แพงเลยเนาะ แล้วก็มีเพื่อนๆหลายๆคนนะคะจะ inbox เข้ามาถามแอมเยอะมากว่าหน้าไปแพ้อะไรมา หน้าเป็นสิว หน้าเป็นผดใช้อะไรดีนะคะสกินแคร์เนาะ ซึ่งบางครั้งเนี่ยแอมไม่สามารถตอบได้นะคะ เนื่องจากผิวของแต่ละคนเนี่ยมีความแตกต่างกันออกไปนะคะ แต่ว่าทุกครั้งนะที่แอมจะพูดนะคือแอมจะให้เพื่อนๆเนี่ยใช้น้ำเกลือเช็ดแผลเนี่ยเช็ด clean หน้านะคะก่อนที่จะลงสกินแคร์ต่างๆนะคะแล้วก็หลีกเลี่ยงพวกสกินแคร์ที่มีน้ำหอมแอลกอฮอล์อะไรพวกนี้นะคะเพราะว่ามันทำให้ผิวเราระคายเคืองได้นั่นเองนะคะแล้วการใช้น้ำเกลือเช็ดแผลเนี่ยดียังไงนะคะการที่เราใช้น้ำประปาล้างหน้าเนี่ยถามว่าสะอาดไหมน้ำประปาสะอาดนะคะแต่ว่าเขาผ่านท่อมาเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าโดนเชื้อหรืออะไรแบคทีเรียอะไรบ้างนะแต่ว่าอย่างน้ำเกลืออย่างนี้นะคะเขาจะเป็นน้ำเกลือที่ปราศจากเชื้อนะผ่านความร้อนนะคะซึ่งรับรองนะคะว่าน้ำเกลือเช็ดแผลเนี่ยเขามีความสะอาดมากๆนะแล้วก็ปลอดเชื้อแน่นอนนะคะแอมก็เลยแบบจะใช้ clean หน้าก่อนที่จะแบบลงสกินแคร์นั่นเองนะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยแอมใช้มานานมากๆแล้วนะคะแล้วก็รู้สึกว่าเออผิวมันไม่ได้แพ้หรือผิวมันไม่ได้แบบระคายเคืองแต่อย่างใดนะคะแล้วก็เวลาที่เช็ดเนี่ยไม่ได้รู้สึกว่าหน้ามันเหนียวเหนอะหนะนะคะหรือว่าหน้าแห้งนะเนื่องจากตัวนี้เนี่ยเขาจะมีความสมดุลนะคะเท่ากับเท่ากับน้ำที่หล่อเลี้ยงในผิวเรานั่นเองนะคะน้ำเกลือเช็ดแผลของ Clean and Care นะคะเพื่อนๆอาจจะคิดว่าเอ๊ะสามารถใช้ล้างทำความสะอาดแผลได้อย่างเดียวหรอจริงๆไม่ใช่นะคะตัวนี้เนี่ยเขาสามารถใช้ล้างทำความสะอาดผิวได้นะคะแล้วก็สามารถใช้ล้างโพรงจมูกได้นะคะแล้วก็ล้างคอนแทคเลนส์ได้นะซึ่งถือว่าแบบประโยชน์เยอะมากๆนะคะคนที่เป็นสิวเนี่ยหรือว่าผิวแพ้ง่ายเนี่ยอาจจะคิดว่าเอ๊ะใช้แล้วสิวจะยุบไหมอะไรไหมนะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยการที่เราเป็นสิวเนี่ยสิวเนี่ยถือว่าเป็นแผลชนิดหนึ่งนะคะถ้าเราเนี่ยทำความสะอาดดีนะคะแล้วก็ดูแลเขาดีๆเนี่ยแผลนั้นนะคะหรือว่าเนื้อเยื่อนั้นเนี่ยก็จะสมานตัวได้เร็วนะคะแล้วก็สิวเนี่ยจะหายเร็วมากขึ้นนะคะสำหรับคนที่ผิวแพ้ง่ายนะคะอาจจะคิดว่าเอ๊ะใช้แล้วผิวมันจะแพ้ไหมอะไรไหมนะคะน้ำเกลือเนี่ยเขาจะประกอบด้วยเกลือนะคะที่ใช้ผลิตยาเนี่ย ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะผสมกับน้ำกลั่นบริสุทธิ์นะคะแล้วก็ผ่านการนึ่งนะคะด้วยความร้อนสูงมาแล้วนะคะตัวนี้เนี่ยเขาจะไม่มีสารกันบูดนะอย่างที่แอมพูดไปนะคะแล้วก็ไม่มีสารเคมีนะซึ่งข้างขวดนะคะเขาจะเขียนเลยนะว่าปราศจากเชื้อนะคะไม่ใส่วัตถุกันเสียนะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยถือว่าปลอดภัยมากๆนะคะสำหรับคนที่กลัวผิวแพ้หรืออะไรเนี่ยไม่แพ้แน่นอนซึ่งหลังจากที่เราเปิดขวดใช้แล้วนะคะจะอยู่ได้สามสิบวันนะขวดที่เรายังไม่ได้เปิดใช้นะคะอายุของเขาเนี่ยจะอยู่ได้ห้าปีนะซึ่งถือว่านานมากๆนะคะแต่บอกเอาไว้ก่อนเลยนะคะว่าน้ำเกลือเนี่ยไม่สามารถฆ่าเชื้อบนผิวหรืออะไรได้นะคะแต่ว่าในตัวน้ำเกลือเนี่ยเขาถูกฆ่าเชื้อมาแล้วนะคะซึ่งในสกินแคร์ครั้งที่แล้วที่แอมพูดไปเนี่ยแอมพูดผิดนะแอมเข้าใจว่าน้ำเกลือเนี่ยสามารถฆ่าเชื้อบนผิวได้ซึ่งจริงๆไม่ใช่นะคะแต่ว่าน้ำเกลือเขามีความแบบสะอาดแล้วก็บริสุทธิ์อ่อนโยนนะคะแล้วก็ถูกฆ่าเชื้อมาแล้วนั่นเองนะซึ่งเอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวแอมไปให้เพื่อนๆดูนะคะว่าเวลาที่แอมใช้ cleansing หน้าเนี่ยแอมทำยังไงนะคะแล้วก็วิธีการล้างคอนแทคเลนส์ที่แอมทำประจำเนี่ยแอมทำยังไงไปดูกันเลยจ้า มาถึงวิธีการเช็ดหน้านะคะที่แอมทำประจำทุกวันนะคือแอมจะใช้น้ำเกลือในแหละของ Clean and Care นะคะแล้วก็ใช้สำลีที่แอมใช้ประจำนะแต่ว่าแอมจะใช้แบบสำลีที่แบบมีลักษณะนิ่มนะคะเพราะว่าไม่อยากให้บาดหน้านะก็จะหยอดน้ำเกลือนะคะไปบนสำลีนะก็ชุ่มนิดหนึ่งนะหลังจากนั้นนะคะแอมก็จะเช็ดคลีนหน้าก่อนนะคะเพราะว่าน้ำเกลือเนี่ยเขาจะมีความสะอาดนะคะกว่าน้ำก๊อกหรือน้ำประปานั่นเองนะอย่างน้ำเกลืออย่างเงี้ยเขาจะมีการฆ่าเชื้อนะคะแล้วก็โดนความร้อนสูงมาก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะไม่มีสารเคมีนะคะไม่มีสารกันบูดนะแล้วก็ไม่มีแบบพวกเชื้อโรคต่างๆการใช้น้ำเกลือเช็ดหน้าเนี่ยจะไม่ได้ทำให้หน้าเราแห้งหรือว่าหน้าเหนียวเหนอะหนะนะคะก็จะเป็นแบบประมาณนี้นะแอมจะทำทุกวันนะคะก่อนที่แอมจะลงสกินแคร์นะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยจ้าประโยชน์อีกอย่างหนึ่งของน้ำเกลือนะคะคือนี่เลยล้างคอนแทคเลนส์ก่อนใส่นั่นเองนะคะแอมไปล้างมือสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะแอมก็จะหยิบนะคะคอนแทคเลนส์นะที่แอมใส่นะคะขึ้นมาไว้บนฝ่ามือนะแล้วก็หยอดนะคะล้างหน้าเลนส์นะแล้วก็อีกด้านหนึ่งของเลนส์นะคะน้ำเกลือเนี่ยเขาจะช่วยทำความสะอาดเลนส์นะคะเพราะว่าน้ำยาล้างเลนส์เนี่ยเขายังจะมีสารเคมีนะแต่ว่าน้ำเกลือเนี่ยไม่มีนะคะก็จะใส่เข้าตานะแล้วก็จะทำอีกข้างหนึ่งนะคะซึ่งน้ำเกลือเนี่ยเขาจะมีความเข้มข้นนะคะที่คล้ายกับน้ำหล่อลื่นในตาเลยนะซึ่งไม่เป็นอันตรายกับตานะคะแล้วก็ไม่มีเชื้อโรคด้วยนะคะแต่ว่าน้ำเกลือเนี่ยสามารถล้างคอนแทคเลนส์ได้อย่างเดียวนะคะแต่ว่าไม่สามารถแช่ได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยแช่คอนแทคเลนส์เนี่ยเราต้องใช้น้ำยาคอนแทคเลนส์ที่เราใช้ปกตินี่แหละแต่ว่าก่อนที่เราจะนำคอนแทคเลนส์เข้ามาใส่เนี่ยเราก็ใช้น้ำเกลือเนี่ยล้างอีกรอบนึงนะคะเพื่อให้เลนส์เนี่ยสะอาดนะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยจ้า โอเคค่ะแอมก็ได้ให้เพื่อนๆดูไปแล้วเนาะว่าเวลาที่แอมใช้น้ำเกลือเช็ดแผลของ Clean and Care เนี่ยแอมใช้เช็ดทำความสะอาดหน้านะคะแล้วก็ใช้ล้างแบบเจ้าคอนแทคเลนส์นะก่อนที่แอมจะนำมาใส่นั่นเองนะคะจริงๆก็เหมือนอารมณ์ชื่อแบรนด์เขานะว่า Clean and Care นะคะก็เหมือนทำความสะอาดด้วยดูแลด้วยนะคะแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยวันไหนที่แอมรู้สึกว่าเออหายใจไม่สะดวกหรือแบบอะไรนะคะแอมก็จะใช้ตัวนี้นี่แหละในการล้างจมูกนั่นเองนะคะเพราะว่าเขาจะมีความอ่อนโยนนะแล้วก็ไม่ระคายเคืองใดๆนะคะก็เป็นของอีกตัวหนึ่งนะที่ถูกและดีนะคะแล้วก็หาซื้อได้นะคะตามร้านขายยานะคะซึ่งแอมคิดว่าเพื่อนๆทุกคนเนี่ยต้องมีแบบติดกับบ้านอยู่แล้วล่ะสำหรับคนที่ผิวแพ้ง่ายหรืออะไรอย่างนี้นะคะแอมจะพูดประจำนะว่าแอมจะแบบเออแนะนำให้ใช้ตัวนี้เสมอนะคะเพราะว่าเป็นอะไรที่ใช้แล้วมันไม่แพ้แน่นอนนะคะก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบคลิปวิดีโอวันนี้นะคะตอนนี้เนี่ยแอมมี Facebook Fanpage เลยนะคะชื่อว่า Amy Kitiya นะคะชื่อเดียวกับใน YouTube เลยจ้าแล้วก็มี Instagram นะคะชื่อว่า makeup underscore amy นะคะก็ฝากเพื่อนๆติดตามกันด้วยนะคะหวังว่าเพื่อนๆคงจะถูกใจนะคะคลิปวิดีโอนี้นะเพราะว่าอยากได้อะไรที่หาซื้อง่ายแล้วก็ราคาไม่แพงเนาะอะสำหรับวันนี้นะคะแอมก็มาพูดนะเกี่ยวกับเรื่องน้ำเกลือเท่านี้นะคะหวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย